โหไม่มีครับ
ดีแล้ว เองชอบลูกชายข้าข้าก็ดีใจ
ลูกฮะ
ป้าไม่ใช่
ฮานะเป็นลูกชายคนเดียวของข้า
ป้าอย่าไปบอกเขา
สุเชษฐ์
อย่างนั้น
โอเค
พูดกับป้าดี
ครับพ่อ
ๆข้าดีใจ
หัวใจตรงอกด้วย
ที่เองชอบลูกชายข้า
โอเคครับผม
ว่าไง
เปลี่ยนชุดแก๊งเปล่า
อะไรอะไรอะไร
เปลี่ยนชุดแก๊งไหม
อะไรคืออะไร
เปลี่ยนชุดแก๊งไหมเปลี่ยนชุดแก๊งไหม
เอาเฮียเหรอ
ว่าไงมงเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชาย
รอเฮียอยู่ผม
ไม่
กูก็ยืนแล้ว
คนที่ตกใจที่สุดอะคือเองนี่แหละพวกกูต้องถามว่านี่มงเหรอ
เออ
ทำไมอะมันแปลกไงอะ
ทรงผมมึงก็เปลี่ยน ใครจะ
เฮ้ยเกาะไอ้นี่มาแล้วนี่หว่าเกาะใหม่มาแล้วนี่หว่า
แล้วดิ
ไปป่ะไปดูป่ะไปดูป่ะมา
มีเจ็ตสกีป่ะ
ไม่มีอะไรเฮียไม่ซื้อ
ก็ไม่มี 65,000
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อ
มีแจ๊สไหมมีแจ๊สไหม
ไม่มีไม่มีเหมือนกัน
อ๋อไม่มีแจ๊สเลยเหรอ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีแจ๊สหรือไม่มีคนนั่งหรือว่าอะไรหรือว่าไม่กลับบ้านหรืออะไร
คือเบาะข้างๆยังว่างว่างให้ผมนั่งไหม
อ๋อว่างครับว่างได้เลย
ไม่ว่าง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 
โอเค
ชุดแก๊งมาใหม่เข้าลงยังลงยังชุดแก๊ง
ยังไม่ลงมั้งชุดแก๊งยังไม่ลงเลยเพื่อน
ไอเฮียมาก็ดีละ
ว่าไงมง
ผมมีเรื่องจะขอเฮียอย่างเดียวเลย
อะไรว่าไป
2 ล้าน
ขอเหรียญทองหน่อย
เหรียญทองเหรอกี่เหรียญอะ
เอาสัก100 200 เหรียญแค่นั้น
เตวุฒิเหรอ
100 200อ่ะเออมีอยู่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 แค่เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อนก็ได้พี่มีอยู่
ผมไม่เอาเงิน
เดี๋ยวไปที่ตู้
ผมเอาของ
เออเดี๋ยวไปที่ตู้เดี๋ยวให้รอก่อนเดี๋ยวให้พี่ยังไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
มีรถไหมเบิกแจ๊สมาอยากนั่งผมคิดถึงแจ๊ส
ไม่มีครับเพื่อนถ้าอยาก
เฮ้ยเมาส์เป็นเหี้ยมันสัญญาณมันขาดวะคนดู เนี่ยดูดิ ทำไมมันเลื่อนไม่ค่อยไปวะ
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
เมื่อกี้ผมไปตีอาวุธมา50 ทีอยากจะบอกว่าติดไม้4 ไม้อะ
พกทำไมเยอะแยะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสิริจีแดง
มีอะไรให้ฉันช่วย
ขโมยหรือเปล่า
<laughs>
อืม
ป้า
เอ้า หนูมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
หายไปไหนมาล่ะ
แล้วไหนเงินหนูอะ
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ทำเสร็จเลยเนี่ย
ค่าของมิ้นท์น่ะเสร็จแล้วของหนูอะหนูก็แค่รอป้าให้เงินแล้วหนูก็ทิ้งเขาแค่นั้นเอง
นี่คือตอนนี้เขายังคุยกับเขาอยู่เบอร์
คุยอยู่
ชัวร์
ชัวร์อย่า
ไหนลองเรียกไม้ดูดิ
ได้
ขอดูหน่อยดิ
ไม่รู้ว่าติดคุก
อะไรนะ
ฮัลโหลครับคุณอยู่ไหนอ่ะ
คุณอยู่ไหน
มาหาเขาหน่อยได้ไหมหน้ากาลาดเขียว ได้ครับ ได้ครับมาเลยนะ
ไปเปลี่ยนชุดกับป้าป่ากันไป
สวัสดีค่ะ
ทำไมเมาส์มันหันไม่ค่อยไปไวเยอะ
เฮียทำอะไรหน่อย
โมงเย็นแล้วคันไหน
นี่คันนี้เขาเพจ
อันเนี้ยรถเฮียโทนี่
นี่มึงช่างแบบไหนเนี่ยมันอยู่นอกกะด้วยไอ้เวน
เออไม่โคตรเฟี้ยวเลย
อันนี้ด้วย เฮียไปดูกรอบเปล่า
โอ้โหเฮียมึงโชว์มี10 ล้าน
เนี่ย
เฮียไปดูกรอบเปล่า
ไปเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดแกงป่ะ
แย่
โอเค
ไม่พี่ก็ใส่ชุดชิวๆได้มันช่วงนี้มันไม่มีอะไรนี่
โอ้เฮียเป็นแมวไม่ทันไร
ให้ใส่ได้
อ่ะแล้วเฮียใส่ชุดแกงมาอ่ะ
ป่าพี่ให้เฮียใส่ชุดนี้เฉยๆไว้มีอะไรค่อยเปลี่ยนชุด
โอเคไม่มีอะไรใช่ไหม
มาร้านอื่นไหมร้านนี้คนเยอะนะ
ไม่มีใครเขาชนเราหรอกเดี๋ยวป่าถือมีดไปในมือก่อนเผื่อเขาผลัก โอ้โหชุดสีลุ้งกันเลยนะจ๊ะ โห ฮานะนัดตูดใช่ไหม ที่ป้าป่าเห็นนัดตูดใช่ไหมลูก
ใช่ กล้ามเนื้อขาหลังเขาหรือเปล่าฟ้า
โอ้เหรอ ขอโทษ
ฟ้าฉลามฟ้าแต่งฉลามให้หนูดูได้ไหม
อะไรนะ ไม่เอา
ฉลามแต่งเป็นฉลาม
ไม่เอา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 มันน่ารักไป
ก็น่ารักเหมือนป้าไง
ไม่เอามันน่ารักเกินไปลูก
ก็ ฉลามเรียกอะไรอ่ะคุณผู้ชาย ผมไม่มีใครแต่งเป็นฉลามวันนี้ผู้หญิงว่ะ
แล้วนี่หนูแต่งตัวซะเปรี้ยวเยี่ยวแตกเลยนะ
เอาก็โตเป็นสาวแล้ว
สุดยอด
ทรงซอทรงซอป้ารู้จักเปล่า
<laughs> อ๋อส่งซ้อเหรอ
ช่วงนี้เขาฮิตกันใช่ช่วงนี้เขาฮิตกัน
เออฮาราซิลเสียงโตนะผมว่าฟังเสียงโตขึ้น
ป้าจะทำผมทรงนี้จริงๆดิ
มันเป็นเวอร์ชันยาว ทรงมันก็คือทรงเดิมมาแหละแต่มันเป็นแบบเวอร์ชันยาวเฉย
อ๋อเวอร์ชันยาวอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ผมยาวโคตรไว
เป็นไง
มีหงอนไก่ออกมาด้วย
นี่หนูโตขึ้นจนเสียงเริ่มไอ้นี่แล้วเนี่ย
แตกหนุ่มใช่ไหม
เออเสียงเริ่มแตกหนุ่มแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ป้าลำคอหนูไม่ดี
ดีแล้วลูกสุเชษฐ์
หนูไม่ได้แตกหนุ่ม
อย่าให้ใครเขารู้นะ
ไม่ใช่ป้า
ดีแล้วลูกอย่าให้ใครเขารู้สุเชษฐ์ลูกพ่อ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อ
ป้าหนูเป็นผู้หญิง
อืมสุเชษฐ์ พ่อรู้พ่อรู้ ใครก็มองหนูเป็นผู้หญิงทั้งนั้นแหละลูกเอ้ย แต่มีแต่ป้านี่แหละที่มองหนูเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งลูก
ป้ามันไม่ใช่ลำคอหนูไม่ดีเฉย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าให้เขารู้อย่าให้ใครเขารู้
ๆฮัลโหลเขาอยู่ร้านแต่งตัวคุณรออยู่หน้ากาลาดแล้วแหละ ใช่ใช่รออยู่แล้วแหละ จริงเหรอป้าเสียงหนูแตกหนุ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ก็หนูโตขึ้นแล้วไง
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่เป็นไรหรอกสุเชษฐ์ลูกป๋า ทำเสียงให้มันแมนๆหน่อย เป็นไงป้าป๋าดูเหมือนหนุ่มเกาหลีปะ เป็นไง
เอาเหลาหรือเปล่า
เหมือนหนุ่มเกาหลีปะ สุเชษฐ์ไหนบอกป๋าสิ เหมือนหนุ่มเกาหลีไหมลูก
โคตรเกาหลีเลยป้า
<laughs> เปลี่ยนกัน <laughs> ไม่ครูสลา กูเจอพวกมึงล้อกูครูสลาแหละกูเลยเปลี่ยน เออที่แต่ช่วงนี้มันก็หน้าหนาวแล้วนะผมว่ามันก็ควรต้องมีอะไรพวกนี้นะ ไปช่วงนี้หน้าหนาวแล้วไปใส่ก็ได้
ป้าหนูไม่ได้
อะไร
ป้าโดเรมอนป้า
เฮ้ย คิดว่ายูนะ เห็นชุดนี้ว่าป้าป่าเลยยูนะนึกถึงยูนะเลยเนี่ย คุณ
ใช่เหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ว่าครับพีทครับ
เสียงแตกดุงมาเลยนะมึง ไป ไอ้เหี้ยมันทำไมมัน ไอ้เมาส์มันเป็นเหี้ยอะไรวะมันขยับไม่ค่อยไปวะคนดู
ไปนั่นไง หามิ้น
ปิดไว้นะ
เขาก็แบบว่าเหมือนจิโกนะ
เมาส์มันขยับแบบ
ฝั่งตรงข้าม
เหมือนตรงไหน
แบบอึกกักกึกกักกึกกักอะคืออะไรวะ
แต่งตัวประหลาดยังไง
มิ้นอยู่ไหนวะ
กำลังมาครับกำลังมา
สรุปใส่ชุดแก๊งกับเพื่อน
เปล่ากูอยากใส่เฉยฮัลโหลครับนะ
อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นกูเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้จอยถามว่าใส่ชุดแก๊งเหรอผมบอกผมอยากใส่
เฮ้ยวันนี้4 ทุ่มนะ
อ๋อประกวดใช่ไหมครับวันนี้ไปประกวดใช่ไหม
มึงเป็น
ผมขอเป็นผู้ชมเถอะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมชนะถ้าผมลงอ่ะ
ไม่ใช่มึงเป็นกรรมการ
โอเคได้เลยนะจัดไป
คือตอนนี้มีกรรมการมีกรรมการมี
อีกรอบยังกับวันเนี้ย
ประกาศซ้ำไปแล้วว่ามีแข่ง
เออวันนี้มีแข่งนี่ว่ะไอ หาบุคคลที่เสี่ยวที่สุดในวอซิตี้อ่ะ
ใช่
อุ้ยเจ๋งว่ะ
มึงส่งคนลงมะเนี่ย
มีอยู่แล้วผมมีเด็กผมมีคนที่ผมมั่นใจว่าซุปเปอร์เสี่ยวอยู่แล้วคนนี้
เดี๋ยวกูบอกรายการหน่อยนะว่ามัน มีดัมโอเวอร์
ครับผม
มีเฉินห้าวหนาน
ครับผม
แล้วก็มีหมวยโซฮอต
ครับ
มีหอยหอม
ครับผม
แล้วก็มีขวัญซวยควยเท่าแขนเป็นกรรมการ
ชาย
รบกวนแต่งตัวแบบที่เขาคิดว่ามึงเป็นแบบ mentor ที่ดีนะ
โอเคได้เลยจัดไปเดี๋ยวฉันจัดให้
โอเคโอเคเจอกัน4 ทุ่ม
ครับผม
ก็ได้
ใครอะ
พี่เฉินสวัสดีครับพิงเองครับ
สายปาน
ไอพิง
ครับ
เองกับลูกข้าได้ยังไงเนี่ยสรุป
ก็บอกแล้วว่ายังคุยกันอยู่
ผ่านตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เองกับลูกข้าได้ยังไง
ครับ
ก็ผมก็จัดการตัวเองเรียบร้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ฮะว่าไง
ครับก็
จัดการตัวเองมาแล้วเหรอ
ครับผม
ได้นะถ้าไม่ดื้อ
จัดการตัวเองมายังไง
ก็ ไปบอกเลิกเขาแล้วครับ
แล้วไง
แถมอะไรนะแถมอะไรนะ
ก็ไม่ได้คุยกับใครเลยคุยกับฮานะคนเดียว ตอนนี้ฮานะไม่อยู่ก็รอจนฮานะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เปล่ามีนอกลู่นอกทาง
ครับผม ไม่มีครับพี่เฉินก็เห็นว่าพิงอยู่คนเดียวตลอด
ก็ดีแต่เผื่อไว้รับหลังมีแอบมีโกงมีกิ๊กอะไรเปล่าบอกลูกข้าเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
โอเค นั่นก็ดี อย่าให้รู้นะว่าเองคิดจะแบบว่าลูกเวลาลูกค้าไม่อยู่เองแอบไปหากิ๊กหาเพิ่มอะไรเงี้ย
โอ้ไม่มีครับ
ดีแล้ว เองชอบลูกชายข้าก็ดีใจ
ลูกฮะ
ป้าไม่ใช่
ฮานะเป็นลูกชายคนเดียวของข้า
ป้า อย่าไปบอกเขาอย่างนั้น
สุเชษ
โอเค
ว่าไงครับ
พูดกับป้าดี
ครับ
พ่อ
ใช่
ครับพ่อ
เฮ้ย
ๆข้าดีใจ
มีหัวใจตรงอกด้วย
นี่ ครับก็
ที่เองชอบลูกชายข้า
โอเคครับผมไปทำนมมาผมกะว่าจะเป็น
ไม่เป็นไร
เนี่ย
ผู้หญิงอยู่
เลย
เนี่ย
ไอเวน หยอกเล่นหยอกเล่นเออรักกันก็ดีแล้วฝากดูแลกันไปด้วยนะ
ครับ ครับผม
คนนี้
ถ้าดื้อก็บอกนะ
คนไหนอะ
ใครครับหมายถึงใครดื้อ
โอ้ยพี่ไม่ห่วงเองหรอก
ผมสีชมพู
พี่ห่วงลูกสาวพี่มากกว่า
โอเคเนี่ย
โอเคครับ
อืม แต่ดูแต่งตัวทรงซอซะด้วย
ดูดิ ผมสีชมพู
อย่าให้รู้นะแอบไปอยู่ไอ้กลวยอ่ะ
เหมือนกันเลย
ไอ้นั่นทรงเอไอ้นั่นทรงเอด้วย
ฮะ
น่าจะใช่นะ
เผื่อชอบแนวเดียวกันจะไปรู้เหรอ
อ๋อ
โอ้โห
ไม่
เมื่อกี้นี้ยังโบกมือ
ทำไมเมาส์มันหันไม่ได้วะ
ป้า
คนละฝั่ง
แป๊บนึงนะคุณเดี๋ยวเขาขอคุยธุระกับป้า
แบตหมดปะเนี่ยไอ้
ได้ครับ
ป้ามานี่
เหี้ย
ไม่รู้เห็นพอดีก็เลยบอกครับ
เออพี่เฉินครับ
เออเออ
ฮานะเรียกครับฮานะเรียก
บอกให้มัน
เห็นไหมบอกแล้วว่ายังคุยกันอยู่ป้าเชื่อยัง
แบตมันหมดปะวะคนดู สุดยอดเลยอะป้าป่าภูมิใจในตัวหนูจังเลยลูก
จริงป้าเนี่ยแบบหนูป้ายน้ำมันพายใส่เขาไง
สุดยอดแข็งแกร่งมาก
จริงจริง ใช่หนูเป็นสายปาน
มันเป็นเหี้ยอะไรอะ สุดยอดลูกสุดยอดมาก
แล้วสรุปเงินหนูอะ
แป๊บนึงลูกป้าป่าทะเลาะกับตัวเองอยู่ลูก มันเป็นเหี้ยอะไรอะคนดูดิอะอ่ะ อ่ะ อ่ะดูสิอะ โคตรชอบเลยพังอีกแล้วมั้งเนี่ย อะไรเข้าไปติดปะวะ เปล่าใส่อะไรเข้าไปติดในนี้บ้าง หายยังวะ หายแล้วมั้ง อ่ะไหนต่อลูก
บอกว่าไหนเงินหนูอ่ะ
ก็รอก่อนสิก็มันงานมาส่งพร้อมกัน
โอ้ป้าช้า
ปัญหาคือ งานอีกอย่างหนึ่งว่าป่าทำไม่ได้จะทำแล้วมันก็ตอนแรกคะแนนกำลังจะดีมันด้วยความที่ว่านี่ด้วยหนูอย่าลืมว่า ชื่อของป้าป่าคนก็รู้อยู่แล้วก็หาว่าเจ้าชู้คนอื่นเวลาไปคบพ่อแม่เขาก็แบบระวังเยอะเข้าใจปะ แล้วบวกกับป้าป่าก็ไม่มีเวลาให้เขาด้วยแหละ
เฉาโชว์เฉาโชว์ เฉาโชว์ ไม่ป้าป่าก็แค่ทำให้เขาแบบว่าสนใจป้าป่าแบบนิดนึงแบบว่าแล้วพอเขาเริ่มมีใจสักนิดนึงอ่ะ ป้าป่าก็ค่อยทิ้งเขาไปเลยก็ถือว่าเราทำงานสำเร็จแล้ว
แล้วก็หักดิบเหรอ ก็รู้ไงแต่ปัญหาคือตอนนี้มันยังไงตอนนี้มันแค่กึ่งๆแล้วเมื่อวานคือกำลังจะดีอยู่แล้ว
เออ ดิบเลย ใช่หรอมันกำลังดีเหรอ
เมื่อวานดันพลาดเลยดิ ดันไปเจอ
พลาดยังไงอ่ะ
ไอ้นี่ไงมะลิไง ใครวะเนี่ยแอบฟังไปสิไปไปสิ
อ๋ออุตส่าห์แต่งตัวน่ารัก
อืมไปสิ
อ๋อ
ไอ้ซิง
จ๋า
วันนี้พี่ส่งเองเข้าประกวดนะ
ได้จ้าใครอ่ะ
ไป ทำตัวให้มันเสียวๆเข้าไว้
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกสาวพี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อแค่จูยังไม่มีเจ้านายครับ
ไวเลยนะไอ้สัตว์
ใครคะใครใครถามคะ
<laughs> น้องเล่นในใจมีแค่อยู่นะ
หรอ
ในใจมีแค่อยู่นะ
โอ้ ในใจมีแค่ยูนะน้องผมไม่เอาคุณหรอกครับไป
ขนาดชื่อลูกกูตอนแรกยังเรียกยูไก่อยู่เลยเด็กเวน
จำได้แล้วไง
เอาเหรอ
มันคือใครอ่ะป้า
อะไรนะหมามันคือไอซิงมันคือ
มันคือใคร
เด็กปั้นในสังกัดที่แบบว่าป้าป๋ามองว่าคนเหล่านี้แหละที่จะไปได้ไกลในอนาคต
เด็กปั้นอีกแล้ว
หนูอยากเจออีกคนไหมล่ะ
ขอ ใคร
บางกรวย
ไอ้กลวยที่มันจะเอาเสาไปตีตีตีนี่ ในใต้ดินที่ผับอะนะ
นี่นี่นี่รอนึง
เอามาเย็บใจดิเห็นหน้าเธอแล้วใจจะขาดฮะ
กลวยกลวยมาหาป๋าเลยดิกลวยมาหาป๋าเลยดิกลวย
โอ้โห
มานี่ดิ
50 ปี
เป็นไงเป็นไงอันนี้ขู่เฉยอันนี้ขู่เฉย
โอ้ป้าแค่ผมมันก็ไม่ผ่าน
ไอ้กลวย
ว่าไงครับพี่คาร์ลอส
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวถีบหน้าเลยเฉินเฉิน คาร์ลอสเดี๋ยวถีบหน้าเลยนี่เดี๋ยวถีบขาอ่อนเลยวันนี้เอ้ยวันนี้เดี๋ยวป๋าส่งเองเข้าประกวดนะอย่าลืมนะวันนี้เต็มที่เลยนะ
อ๋อพี่เฉินว่าไงครับ อ๋อผมประกวดอยู่แล้วครับผมประกวดอยู่แล้ว
เออ ป๋ารู้อยู่แล้ว
ก็หิวเงินนะเอาหิวเงิน
ว่าเองอ่ะ เหมาะที่จะเฉิดฉาย ป๋าบอกเลยนะเว้ย ถ้าเปรียบเสมือนในโคลนตมอ่ะ ป๋าบอกเลยว่าเองอ่ะเปล่งประกายเงาวับจับแสงไฟที่สุดแล้ว
ตัวเต็งเหรอ
แน่นอนครับ
ถูก เองนี่แหละคือคนที่จะเฉิดฉายอยู่ในวงการบันเทิง คนแบบเองเท่านั้นแหละเว้ย
ธรรมดา
ป๋าดูคนไม่เคยผิด
มันเป็นเพชรในตมเหรอ
ไม่มันเป็นขี้
อ้าว
โอ้โหไม่ได้ขี้ครับวันเนี้ย200,000ต้องเป็นหอยกลวย
แล้วถ้ามึงได้แล้วเป็นไงต่อ
แบ่งให้พี่โทนี่100,000ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ผมมี 100,000
สุดยอดจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวป๋าดันหลังเองเต็มที่งานเนี่ยเองโชว์ฟอร์มไป
เหี้ยสุดยอด โถมึงมีป่าเฉิน
ได้ครับ
แต่การแต่งตัว
ดันหลังอย่างนี้กูบอกให้
เองยังไม่ค่อยได้นะวันนี้ไปเปลี่ยนการแต่งตัวด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวจะแต่งตัวใหม่ครับจะไปแต่งตัวใหม่
เออต้องอย่างนั้น
วันนี้จะเอาแบบว่าทรงแบบว่าได้เลยวันเนี้ย
เออแต่พี่กูให้พี่ขอพูดหน่อยว่าวันนี้มึงอย่าแต่งตัวหล่อด้วยขอแต่งตัวเสี่ยว
เออ
คู่กับชุดเสี่ยวมึงเลย
ใช่ครับ แต่ผมจะเอาแบบเสี่ยวจัดๆเลย
เอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
มันเหมือนเป็นกรรมพันธุ์โดยพื้นฐานนะ
ฮะ
ไม่ใช่เฮียมันหมายถึงการแต่งตัว
ไม่ใช่อ๋อเป็นการแสดงโดยพื้นฐานเป็นการแสดงโดยพื้นฐานนะ
เออการเออใช่ มันเรียนการแสดงเยอะ
พูดแล้วแบบหิวเงินแล้วพูดแล้วหิวเงินขึ้นมาเลยตอนนี้
นี่ดูดิดูดิ ที่กลิ่นเฮียวะเฮียตรงนี้
กลิ่นเออกลิ่นเฮียอะไรวะ
ไปเลยวะ
กลิ่นเหล็กมั้ง
ฮะ น่าจะเป็น ผมบอกให้เอารถดูดซ่วมมาหลายทีแล้วยังไม่มาเปลี่ยนเลย
อือหือ ไอ้กลวยเราไปยืนตรงนู้นก่อนดิ
อืม
ตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
เออไม่ได้กลิ่นหรอวะไหนกลวยเรากลับมาดิ เดี๋ยวเราพูดดิ
โห
ว่าไงครับป๋า
อือหื
โห
อ ใช่เลย
ใช่เลยนึกว่ากินปากป๋าตอนแรกอ่ะ
มาจากมันนี่แหละ ไม่ใช่ของมันสิ
ฮะ
กะแล้วไม่เป็นไรเอ้ยอื้อหือใช่แหละ
ใช่เหรอ
เจอใช่หออะ
เป็นว่ากลวยลืมทามาลืม
ใช่อ๋อนี่กลิ่นในคอเลยใช่อ๋อ
ข้างหน้านี่
แปรงมา
เออ
ข้างหน้านี่หินปูนเกาะเชีย
เจอ
ฮะ
เจอใช่อ๋อ
แปรงฟันบ้างนะ
ใช่เหรอ
ใช่โอ้โหใช่อ๋อนี่แย่เลยโหเจอใช่หอ
บอก เอ้ย โอ้โหเนี่ยเขา
เอ้ยกล้วยโอ้ดี
ผมไปไหนมาไหนมีแต่คนแซวแล้วเนี่ยไม่เอาดิ
โอเคโอเคบายอกบายอกบายอกเล่น
บ้าเวลาคุย <laughs> เวลาคุยต้องหันหลังคุย
บายอกเล่นบายอกเล่น
ป๋าก็รู้ตับนี้อันตรายอ่ะ
เออป๋าก็รู้มันจริงๆมันไม่ได้เหม็นจริงหรอกเออ
ฮะ
เออเหี้ยขมคอสัตว์เลย
อ๋อ ใส่กินไอ้นี่มาดิวรเพชรมาแน่เลย
หยอกฝ่ายหยอกฝ่ายหยอกฝ่ายหยอกให้วันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวไปเตรียมตัวไปเตรียมตัวไป
เตรียมตัวนะครับวันเนี้ยพร้อม
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันเออเดี๋ยวป๋าช่วยเทเดี๋ยวป๋าช่วยเท
โอ้ย200,000อะ
เฮ้ยสบายมันจะเป็นของใครวะป๋าบอกให้จริง
ชิว
เดี๋ยวป๋าช่วย train เองอะรับรองว่าไงเองจะเฉิดฉายที่สุดในวันนี้เว้ย
ๆถ้าต้องเป็นของผม ผมว่ามาก็ต้องซื้อลิตเตอรีนอะ สักหลายแพ็คเลยอะ
คนในงานแย่หมดเลยวะ
เอาแบบให้ทุกคนเลิกล้อเลย แบบยี่ห้อแบบหัวหัวด้วยผมจะเอามาไม่ไหวจริง
สู้ นี่รายการสู้เพื่อฟันผุปะเนี่ยฮะ
ๆเฮ้ย
ไหนป๋าหยอก
ไม่เหม็นจริงเหรอวะ
ไม่โอ้โหไม่เหม็นจริงหรอก
โอ้โห
ไม่เหม็นจริงหรอกไม่เหม็นจริงหรอกกวย
เอยเสียเลยอย่างเงี้ย
หยอกฝ่ายหยอกเล่นฝ่ายหยอกเล่น
ผมรู้ป๋าเอา
ไปเปลี่ยนชุดไป ฮานะไปข้างนี้นี่หนู เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวเหลือส่วนของป้าป่าเนี่ยเดี๋ยวป้าป่ารีบจัดการแต่ว่าแม่ง มันเหมือน feel เหมือนป้าป่าคุยกับลูกอ่ะหนูเข้าใจปะ
ก็ทำให้เด็กมันมีใจให้ได้ไง
ไอ้ตรงนั้นมันก็ได้อยู่แล้วอะไรว่าไงเกียร์
พี่ฉี สวีดัส
โอ้ยเกียร์เสี่ยวจริงว่ะ
สวัสดีครับพี่เกียร์
เฮ้ยเกียร์นี่ลงประกวดเลยนะลงประกวดด้วยนะเองลงประกวดด้วย
อะไร ประกวดอะไรอะ ประกวดอะไรอะ
ซุปเปอร์เสี่ยว
ซูเปอร์เสี่ยวเรื่อง
วันนี้มันมีรายการซุปเปอร์เสี่ยวหาคนที่เสี่ยวที่สุดในวอซิตี้เองลงเลย จริงลองดูลองดู
โอ้โห
เออ
มุกโหด
เออเดี๋ยวเป็นหน้าเป็นตาแกมึงเชื่อดิลงเลยลงเลย
คือมุกโหด
เออลงเลยลงเลย
ป้า ไอ้ที่ในทวิตที่มันเป็นซอมบี้คืออะไร
พี่ confirm ว่าถ้าเกิดพี่มองใครอ่ะไม่ค่อยพลาดลงเลย
โอ้โหเฮ้ยฮานะมุกโหดไหมหนู
อะไรคะ
ถ้ามุกโหดแล้วเขาไม่รักถ้าเขาไม่เอาไหนนักก็มารักกับพี่นะจ๊ะโช
เออ
เออว่ะเสี่ยวจริงว่ะไอ้ลงต้องลงต้องลงลงลงต้องลง ลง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 เออเสี่ยวจริง
เสี่ยวเสี่ยวกึ้มเลยตะกี้เสี่ยวกึ้มเลย
โอ้โห
เออเออเออเสี่ยวจริงเสี่ยวจริงเสี่ยวจริง
สรุป สรุปกูได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยลงลงต้องลงได้ได้
โอ้200,000 เอาไปเลย
อย่าง ยังไงวันเนี้ยไอ้เกียร์กับไอ้เกียร์กับไอ้กลวยอะฟัดกันแน่นอนเฮ้ยแต่กลวยเดี๋ยวปาเทให้แค่นั้นนะ
ป้าหนูขอสักมุกหนูขอสักมุกหนูขอสักมุกป้า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ของพวกนี้มันไม้ตายจะไม่โชว์
คือผมต้องเสี่ยวเหรอ สรุปสรุปมาถึงผมเสี่ยวเลยเหรอ
ก่อนอยู่แล้ว อืม
แกล้งแกล้ง
โอ้ยเสี่ยวกึ้มเลย
สี่คนนี้มีใครบ้างเนี่ย
อะไรนะ ว่าไงสิง
มีใครบ้างอ่ะ
มีใครคืออะไร
อ่ะมีใครลงบ้างอ่ะ
โอ้
ไม่มีคนเยอะแยะนี่คนผมว่าประกาศลงทั้งไอ้นี่ทั้งเมือง
สัตว์เอ้ย พี่สมองสมองไม่แล่นนะดิสมองไม่แล่นนะดิ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นปกติเสี่ยวอยู่แล้วคือธรรมดาเดิมๆคือเสี่ยวอยู่แล้วไม่ต้องเล่นเลย
อ้าวเฮีย
เดิมๆเลยเดิมๆไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าคือพี่จะบอกว่าเดิ
เหมือนมึงด่ากูละ พี่เหมือนมึงด่ากูละ โอ้โห
มๆเดิมๆเลย
คำไว้ก่อนนะป๋า
ลงแบบเดิมๆเลย
อยากจะเกิดเป็นขี้มูกของเธอจะได้อยู่กับเธอทุกลมหายใจ
เฮ้ย ว่ายตายแล้วไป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 ตายแล้ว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 เอ้ยเออได้ป่ะ
ธรรมดาป๋า
อีกสักดอกไปอีกสักดอก
เอาแชมป์ไปเลยไอ้เชี่ยมึงเอาไปเลยไป
อีกสักดอกอีกสักดอกอีกสักดอกไป
หืม
เขาไม่ท้อเลยว่ะ
อีกสักดอกอีกสักดอกไปสั่งสอนไป เดี๋ยวเอาให้ทั้งงานกรีด
ขอยืม ขอยืมลายมือสวยๆของเธอได้ไหมครับ
เอาไปทำไมคะ
ยังไม่จดทะเบียนสมรสอ่ะ
บวายบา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 
ธรรมดา ธรรมดาครับป๋า
สุดยอดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยจริงว่ะสุดยอดเฮ้ยพี่ว่าได้
นี่คำขำไปก่อนนี่คำขำ
เฮ้ยจริงจริง
อ่อยไปก่อนสองมุก
เอาจริงไอ้เหี้ยเอาจริงมุกมึงไงเหี้ยกรรมการเป็นลมเชื่อกู
ฮะ
คือเสี่ยวจนเป็นลม
ปากเหม็นนี่เหี้ยพูดออกมา
เฮ้ยไอ้เกียร์อย่า
โทษทีโทษทีโทษที
มันเสียความมั่นใจ
คู่แข่งคู่แข่งคู่แข่ง
อ๋อคู่แข่งกันคู่แข่งกัน
คู่แข่ง
ฐานะคู่แข่งดีกว่า
โธ่ คู่แข่ง
เฮ้ยแต่พี่ว่าได้
เสียหมดอย่างเงี้ยเสียหมด
ได้ยังไงก็ได้มันนี่ไอ้กล้วยเด่นเด่นเลย
สู้ไม่ได้ว่ะ
ไอ้ซิงยังไม่ลองสู้เลยรู้ได้ว่าสู้ไม่ได้
ผมไม่ทดลองแล้วอ่ะเขาบอกผมทำแล้วน่ารักอ่ะ
อันนี้คือผมต้องจดปะผมต้องจดไว้ปะ
เฮ้ยแล้วแต่เองเลยครับแล้วแต่เองเลยแต่ว่าพี่บอกแล้วเดิมๆเองแค่เดินเข้างานไปก็ปกติแล้วเดิมๆเอง
จะจดหรือสดผมได้หมดผมพูด
ผมว่าเดินผมเดินเข้างานไปหลับทุกคนเลย
เฮ้ย
ผมอยากใช้มุกนี้นะ
ไอ้กลวยมึงไอ้กลวยมึงจดหรือสด
กินเลยดิ สดครับผมสดอยู่แล้ว
สดจริง
มุกไม่สดแต่ไอ้กล้วยสด
กินปากมึงสดจริง
สดเลย
สดสดกว่าหมูที่เพิ่งตายอ่ะ
ปากสดแบบเพิ่งตื่นเลย
หลังกัน หลังดีกว่า
เอ้ยป่ายอป่ายอโหเด็กใต้เด็กใต้ดูการแต่งตัวรู้เลยเด็กใต้เด็กใต้
ผมจะใช้ชื่อนี้แต่กลัวเจ้าของชื่อเขาต่อย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มันเป็นมุกเนี่ยลองไหมลองไหม
อ่าซะหน่อยซะหน่อย
ไม่ใช่เอ็ดวินแต่ก็พร้อมวินหัวใจเครือครับ
เสี่ยวจริงว่ะไอ้เหี้ยเสี่ยวได้ใจคือเสี่ยวแบบเสี่ยวเหี้ย
พี่คือเขาต้องการมุกเสี่ยวหรือเขาต้องการมุกเสี่ยวหรือมุกแป๊กอะ
เขาต้องการคือแบบว่าใครที่ดูแล้วเสี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยที่เสี่ยวอะไรวะคือเสี่ยวอ่ะ
พี่เกียร์คะ
ครับเรียกเกียร์ระวังเพียนะ
เฮ้ยคือมีทุกอันเลยเหรอคือแต่นี้พูดภาษาพูดธรรมดาไม่ได้หรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออเกียร์เสี่ยวจริงว่ะ
พูดอะไรเดี๋ยวเอาไปหมดเลย
เออเกียร์คือมึงเสี่ยวเสี่ยวโดยกรรมพันธุ์อยู่แล้วอะจริงพี่ว่าคือมึงเสี่ยวโดยเป็นพื้นฐานเดิมๆอยู่แล้วอะไม่ต้องทำอะไรเดิมๆเลยไม่ต้องเตรียมตัวเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออคือเสี่ยวโดยเดิมๆอยู่แล้วอะพี่ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยเว้ยเดิมๆ
พี่เกียร์แบบเสี่ยวแบบเสี่ยวกึ้มอะเสี่ยวกึ้มจัดอะ
เรียกพี่ทำไม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครเสี่ยวเท่านี้เอาจริง
โอ้ เรียกกันนึกว่ารัก
เฮ้ยไปดู
จะชักให้พี่นี่เอง ชักไคเยอร์ชักไคเยอร์ชักไคเยอร์
เฮ้ยไปดูเกาะใหม่กันพี่อยากไปดูไหมวะ
ใช่เหรอ
เออมาแล้วมาแล้วไอ้ไว้ป่ะนะ
เอางี้พี่เฉินผมซ้อมกับพี่ทั้งทางเลยได้ไหม
อุ้ยไม่ต้องซ้อมเดิมๆเลยเดิมๆเลยเดิมๆเลย
โอ้โหคนเรามันต้องซ้อม
อ่ะไปดิไปเฮ้ยไปดิไปไอ้กลวยป่ะไปป่ะกลวย ป๋าไปดูเกาะใหม่ไปป่ะ
เกาะ
เกาะ
มีเกาะใหม่มีเกาะใหม่มาแล้วเพิ่งมา
เกาะ
ซอมบี้ไปเร็ว
อาเกียวสวัสดีครับ
โอ้นี่พี่จะไปเกาะไปเปล่าเกาะใหม่อ่ะไปป่ะ
เลย
ไอ้จอยไปเปล่า
ไปป่ะไปป่ะ
ไปไหน
คอตกอย่างนี้
สาบานเลยพี่เฉิน
โชว์ไปโชว์ไปว่าเอ็งเสี่ยวขนาดไหนโชว์ไป
หัวชมพูหรือหัวฟ้าก็ไม่เป็นไรถ้าหนูเหนื่อยล้าก็มาหาพี่นะจ๊ะ
เสี่ยวเหี้ย
มีเหรอป้า
พี่ไม่เอารถสี่ไปอ่ะ
อ๋อเออเดี๋ยวรถสี่ไปแล้วเอารถที่เก็บ
โอ้
เสี่ยวได้ใจเหี้ย เสี่ยวโดยพื้นฐานปกติอยู่แล้วอ่ะ
ไหน
ป้าแล้วสรุป
ของเยอะดิ
ซอปะ
อะไรนะ
ไม่มีใครงาน
แล้วสรุปหนูส่งซอปะ
ไม่มีเหี้ยนะกูจอดอยู่มีคนนะ
พี่
13 ถุงอ่ะ
พี่ไปนี่ก่อนได้ปะผับได้ปะจะหมดแล้วจะเต็มแล้ว
มีเอายามาไหมอ่ะ
เดี๋ยวเบิกอ่ะเบิกก่อน
เอายาไปด้วยเอายาไปด้วยโทนี่ไปนี่ก่อนได้ปะ
ไปไหน
ไปผับก่อน
นี่ไปต่อที่ไปสี่ใช่ไหม
เคลียร์ก็ได้
เออเอาอีกคันไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไปแล้วเราเดี๋ยว GTV ไปจบ
เออพี่ไปผับก่อน ไอ้สิ่งไม่มีรถเหรอ
ไม่มีครับ
นี่เอารถพี่ไปไหม
ไปไหนนี้
ไปเกาะใหม่ไปปะเออเดี๋ยวขึ้นรถมงคลไปก็ได้เนี่ยไอ้ซิง
ไปกับพี่มงเหรอ
พี่เฉินครับ
เออไปกับ
คนนอกเข้าไปได้ไหมครับ
อะไรนะ
คนนอกเข้าไปได้ไหม
ได้ดิเกาะไอ้นั่นมันเข้าได้ทุกคนเลยแต่ว่ามีซอมบี้ด้วย
ฮะ
ชิว
ๆ
เฮ้ยถ้าคนนอกเข้าไประวังเข้าคอกนะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอาจริงเสี่ยวจริงที่หนึ่ง
เอามึงด่ากูไหมอ่ะ
ไม่ใช่ผมไปคุยกับเกียร์อยู่ครับนะน้าดีครับว่าไงครับนะ
เฮ้ยมึงปัญหาเกิดแล้วนะ
อะไรหรอ
มีแก๊งขึ้นสภามึงระวังไว้เลย
ใครครับ
มึงมาดูได้ที่สภาตอนนี้เลย
เดี๋ยวผมกำลังไปนะกำลังรีบไปเลย
ด่วนเลยปัญหาใหญ่แล้ว
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงรู้เองโหดสัส
พูดซะอยากรู้เลย
เออ